ตอนพระนางอุทุมพรเทวี
โอ้หญิงหญิง แจม
นี่พวกหล่อนแผนการของเราจะได้ผลแน่เหรอ
ได้ผลสิเจ้าคะคุณหนูน่ะต้องได้เป็นพระมเหสีแน่ๆอีฉันรับประกันค่ะ
แฟนของคุณหนูเนี่ยถึงกับยอมสัญญาว่าจะแกล้งโผล่ไปทำตัวเป็นสามีของตัวเต็งที่พระเจ้าวิเทหราชเลือกทั้งที่รู้ว่าอันตรายอุ้ยโรแมนติกทำเพื่อคนรัก
ฉันว่าเราต้องรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกมโหสถแล้วล่ะ
ความงามของฉันชายใดก็ต้องยอมสยบ หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง
รับไม่ได้
อุ๊ยพวกขมอง
อะไรกันเนี่ยเด็กอ้วนกับนกบ้ากาม
รับไม่ได้พวกแกมาแอบถ่ายฉันไปลงหนังสือกลาสสิกอย่างนั้นเหรอ
อุ้ยพูดจาเนี่ยไม่ได้ดูหน้าตาตัวเองเลยไปกันเถอะสุวปดก
เมื่อกี้เจ้าอ้วนนั้นมันจะได้ยินที่เราพูดกันไหมเนี่ย
อย่าไปใส่ใจเลยจริงไหมคะคุณหนู
ไปกันเถอะ
ท่านปราชญ์มโหสถมาถึงแล้วพะยะค่ะ
อุ้ยนั่นเหรอมโหสถเฮ้ยหน้าตาน่ารักจังอยากเอาไปกอดที่บ้านจังเลยอ่ะ
ไหนใครว่ามโหสถยังเด็กไปไงในเรื่องเลือกคู่น่ะ
เรามีเรื่องให้เจ้าช่วยพิจารณาหน่อย
พะยะค่ะ
ที่ข้าเรียกเจ้าเข้ามาในวันนี้ก็ด้วยเรื่อง
เรื่องของการเลือกมเหสี แต่เอ๊ะอายุเจ้าแค่นี้จะรู้เรื่องคู่ครองกับเขาเหรอเฮ้ยไม่รู้ว่าจะเรียกให้เสียเวลาทำไม
คงต้องให้ท่านเสนกะชี้แนะแล้วล่ะ
เอาเอาเอาไหนๆก็มาแล้วครั้งนี้ที่เรียกเจ้าเข้ามาพบก็เพราะว่าในพิธีคัดเลือกมเหสีของพระเจ้าวิเทหราชหญิงสาวนางนี่ละทำผิดประเพณีเข้ารับการพิจารณาทั้งทั้งที่เคยมีสามีมาแล้วแต่ตัวเจ้าเหนือหัวเองกลับทรงลังเลที่จะลงโทษนางเลยมีรับสั่งให้เรียกเจ้าเข้าเฝ้ายังไงล่ะฟังแล้วก็น่าจะรู้ว่าไกลตัวเด็กน้อยเหลือเกินในเรื่องนี้คู่ครองดีๆของพระองค์ท่านมีพระองค์จะมองเห็นหรือเปล่าเท่านั้น <laughs> หวังว่าพูดแบบนี้คงไม่ใช่เพราะว่าท่านเสนกะอยากให้ลูกสาวเป็นมเหสีซะเองนะเพราะเท่าที่ข้าดูแล้วรูปร่างลักษณะผิดกฎมนเทียนบานตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยล่ะเฮ้ยท่านปุโรหิต
ฟาบาทกระหม่อมขออนุญาตถามเรื่องราวจากปากนางเองได้ไหมพะยะค่ะ
เอาสิเจ้าอยากรู้อะไรก็ถาม
พี่สาวช่วยเล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมว่าพี่สาวน่ะเป็นใครมาจากไหน
ฉันชื่ออุทุมพร พ่อของฉันเป็นฤาษีที่อาศัยบำเพ็ญเพียรอยู่นอกเมืองมิถิลา แต่พ่อก็กลัวว่าฉันจะลำบาก จึงนำไปฝากไว้ที่บ้านเพื่อนพ่อตั้งแต่ยังเล็กๆ ให้ฉันได้เรียนหนังสือ แลกกับทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ จนวันหนึ่งก็มีมหาดเล็กนำหมายเรียกให้ถวายตัวเป็นนางในวัง ตัวฉันเองก็ไม่ได้ขัดขืน ใช้ชีวิตเป็นนางในเรื่อยมา จนผู้ดูแลกิจการฝ่ายในรู้มาว่ามีการคัดเลือกพระชายาจึงส่งฉันมาให้พระเจ้าวิเทหราชพิจารณา
แล้วเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นได้ยังไง
ขณะที่ฉันกำลังทำการแสดงถวายต่อหน้าพระที่นั่งจู่ๆก็มีชายแปลกหน้าโผล่มาแสดงตัวว่าเป็นสามีฉันสุดท้ายชายแปลกหน้าคนนั้นก็หลบหนีไปแต่ตัวฉันเองก็มั่นใจว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์จึงไม่ได้โต้แย้งขัดขืนอะไร
พี่สาวแน่ใจใช่ไหมว่าไม่รู้จักชายคนที่ว่ามาก่อน
ไม่เคยรู้จักมาก่อน
เฮ้ยพอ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 เสียเวลาฟังเรื่องโกหกอยู่ได้ทหารจับผู้หญิงโกหกคนนี้ไปขังได้แล้ว
ดูช่างรีบร้อนจริงนะท่านเสนกะ
ก็มีพยานเห็นกันหมดว่าเรื่องราวเป็นยังไงและจะให้ข้าทำยังไงได้นี่คนที่เหมาะกับพระองค์เหนือหัวอยู่นี่แล้วลูกสาวคนเดียวของหม่อมฉันคนนี้มีคุณสมบัติเหมาะแก่การเป็นชายาทุกประการพะยะค่ะ
ถ้าท่านเสนกะยืนยันว่าการมีพยานคือที่สุดของการตัดสินฉันก็มีพยานรู้เห็นอะไรบางอย่างเหมือนกัน ขอเบิกตัวพยานหน่อย
อ้าวใครเนี่ย
คนไหนล่ะฟาบาทเจ้าอุวันนะและสุวโปดกมีนิทานสนุกสนุกตอนเช้าที่บังเอิญไปได้ยินมาจะมาเล่าให้พระองค์ฟังนะพะยะค่ะ
ตาเถนเจ้าเด็กถ้ำมอง คุณหนูใจเย็นๆเจ้าอ้วนเนี่ยคงไม่ได้ยินอะไรหรอกค่ะ
แน่ใจนะ
เออพยายามแน่ใจอยู่ค่ะ
ไหนอุวันนะช่วยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าให้ฝ่าบาทฟังหน่อย
บังเอิญเมื่อเช้าหม่อมฉันกับสุวโปดกไปออกกำลังกายยามเช้าเพื่อลดพุงแล้วพอดีกับว่าเจอพวกพี่สาวสามคนนี้คุยกันถึงเรื่องมเหสีบอกว่าจะให้แฟนของคุณหนูคนนี้มาแกล้งปลอมตัวเป็นสามีของตัวเก่งที่จะได้เป็นมเหสีนะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยนี่จริงเหรอลูก
ลูกขอโทษท่านพ่อลูกแค่อยากมั่นใจว่าจะไม่มีคู่แข่งนะ
โอ้ยเฮ้ยหาเหาใส่หัวงอพ่อซะแล้วลูกเอ้ย
น้อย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 เชื้อไม่ทิ้งแถวจริงๆท่านเสนกะฉลาดเจ้าเล่ห์แต่ดันใช้ไม่ถูกทางเลี้ยงลูกให้มีนิสัยอิจฉาริษยาเห็นใครดีกว่าเป็นไม่ได้แบบนี้ต้องดัดนิสัยเจ้าสองพ่อลูกจงฟังนับแต่ต่อไปนี้เจ้าทั้งสองต้องไปทำงานรับใช้ในตำหนักนางสนมเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์
หม่อมฉันด้วยเหรอฝ่าบาท
เลี้ยงลูกให้นิสัยเป็นแบบนี้เจ้านั่นแหละที่ต้องโดนลงโทษ ยังไม่รีบไปทำงานที่ตำหนักของสนมอีกไป เอาล่ะเราขอโทษเจ้าด้วยนะอุทุมพร เหตุการณ์ในวันนี้เนี่ยจะให้เราเห็นว่านิสัยที่แท้จริงของเจ้าเป็นยังไงคนที่จะมาเป็นชายาพระเจ้าแผ่นดินได้ต้องมีสติเราขอประกาศต่อไปนี้นี่คือมเหสีของเราอุทุมพรเทวีแห่งมิถิลานคร
งานเนี้ยนายดูเท่มากเลยนะ
จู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 มโหสถฉันน่ะคิดมานานแล้วว่าพระเอกตัวจริงของเรื่องนี้ต้องเป็นฉันคนนี้
และสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดแชร์รบกวนช่วยกดให้ด้วยนะคะเพราะในช่องตูนไทยๆของเรามีการ์ตูนสนุกๆรอน้องๆอยู่เพียบเลย แล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ